ไปดูที่หัวเว่ยหน่อยนะฮะ หัวเว่ยฮะ Plot China Smartphone Rival with uh, Mobile Operating System Upgrade เอาละครับ มาอีกแล้วนะ พอผมเห็นหัวข้อนี้ปั๊บ เอ ไอ หรือเปล่านะครับ พออ่านเหลือบลงไปข้างล่าง เออ เอ ไอ จริง ๆ นะครับว่าแล้วนะ ถ้าถ้าซื้อหวยนี่คือถูกนะ เห็นข้างหน้าว่า เอ ไอ ป่าวะ เอ ไอ นะครับ มาแล้วนะครับ เราทราบดีเรื่องของหัวเว่ยถูกแบนจาก Google ใช้ Android ไม่ได้ หัวเว่ยสร้าง Operating System ของตัวเองชื่อ Harmony โอ เอส นะฮะ Harmony โอ เอส ถูกใช้กันในจีนส่วนใหญ่ เพราะว่า Harmony โอ เอส มันใช้ได้แค่ในหัวเว่ยแล้วก็หัวเว่ยในในไทยค่อนข้างจะมีปัญหานะ ทุกวันนี้ก็ใช้ Honor เข้ามาแทน มาเจาะตลาดแทน Honor ก็ยังไม่ได้รับความนิยมมากนัก เพราะว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะโดนแบนอีก เพราะมันยังมีคราบเงาของความเป็นหัวเว่ยอยู่ แต่เขาบอกมันไม่เกี่ยวกันแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ช่างเถอะนะ แต่เอาเป็นว่า Harmony โอ เอส เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็เจาะไปในทิศทางของรถ อี วี รถยนต์ไฟฟ้านะ โดยที่ถ้าคุณขึ้นรถที่จีนเนี่ย คุณใช้หัวเว่ยเนี่ย คุณสามารถเชื่อมกับหน้าปัดตรงไอ้กระจกได้เลยนะไอ้คุณเคยเห็นใช่ไหมไอ้ไอ้เลเซอร์ไอ้รถรุ่นใหม่ๆที่มันเรามองที่กระจกได้แล้วเฉพาะคนขับที่เห็นอย่างเดียวอะไอ้พวก speed อะไรพวกเนี้ยนะฮะเอ่อหลายหลายหลายคันก็มีแล้วนะไอ้โปรเจคเตอร์มาที่หน้าจอเนี่ยไอ้โปรเจคเตอร์มาที่กระจกเนี่ย ไอ้ Harmony โอ เอส เนี่ยจะทำงานร่วมกับตรงนั้นนะแล้วจะบอก navigate ทางได้ด้วยนะว่าคุณจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอะไรเงี้ยก็ว่าไป นะฮะกับรถแล้วนะครับแล้วก็ ทำงานร่วมกันกลายเป็น smart car แล้วก็ทำงานคู่กับ Cruise Control อะไรก็ว่าไปนะคือกลายเป็นว่าหัวเว่ยเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางนั้นนะผมไปจีนล่าสุดเข้าไปในช็อปหัวเว่ย รถจอด สองสาม คันอะผมก็งงว่าหัวเว่ยขายรถเหรอวะ <laughs> ก็คือรถรถ อี วี แต่ว่าเป็นรถจีนที่เขาทำงานร่วมกัน แล้วก็มีระบบ โอ เอส ที่ลงไปทำงานกับรถเลย คือกลายเป็นว่า Harmony โอ เอส เนี่ยมี มีมีที่เป็น car แล้วนะฮะก็คือลงไปทำงานกับรถด้วยเลยนะอันนี้น่าสนใจนะครับ ปรากฏว่าล่าสุดครับสิ่งที่จะมีการอัปเกรดนะก็คือการใส่ เอ ไอ เข้าไปนะก็ มันเป็นการตอกย้ำอะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรฉุดอยู่แล้วจริงๆนะสำหรับ เอ ไอ นะทุกทุกค่าย ทุกทุกที่ไปที่ เอ ไอ หมด โลกกำลังจะมุ่งไปทาง เอ ไอ พี่บิ๊กสายไปยังจะไปทาง เอ ไอ มันแค่เริ่ม มันแค่เริ่มนะครับ ขอบคุณคุณนัตยานะครับสำหรับ Super Chat นะฮะ มันแค่เริ่มนะ เอ ไอ เนี่ย มันแค่เริ่มจริงๆ คุณดูนะ Apple ประกาศเมื่อวานทิมคุกบอก ตูทำ เอ ไอ มานานแล้ว Google ไม่ต้องห่วงทำ เอ ไอ เอ่อ ใครกะ Amazon เมื่อวาน เอ ดับเบิลยู เอส ดีไหม ดีทำ เอ ไอ Microsoft เอ ไอ ChatGPT นะฮะ Alibaba Tencent แม้กระทั่งหัวเว่ยนี้ก็ เอ ไอ นะฮะ คือทุกคน เอ ไอ หมดนะ เอ แสดงว่ามันค่อนข้าง confirm แล้วนะว่าบริษัท tech ชั้นนำของโลกทิศทางไปทาง เอ ไอ และจะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ในภาคหน้าคุณก็แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือโอกาสการลงทุน คุณก็ต้องเริ่มไปดูแล้วนะว่า หลังจากนี้เนี่ยเมื่อ เอ ไอ มา เอ ไอ ต้องการอะไร เอ ไอ ต้องการอะไรไอธุรกิจประเภทนั้นจะบูมคริปโตต้องมีอะไรคริปโตตัวนั้นจะบูม นะเวลาวิเคราะห์จะวิเคราะห์แบบนี้นะครับส่วน อีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการลงทุนก็เป็นส่วนของเอ่อเมื่อ เอ ไอ มาจะมีผลกระทบกับชีวิตคุณยังไง จะมีผลกระทบกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะมีผลกระทบกับธุรกิจของคุณยังไงอันนี้ก็ต้องไปปรับตัวกันอีกทีหนึ่งคืออยากให้มองเป็นสองส่วนมากกว่านะครับสำหรับคนที่มองเป็นการลงทุนก็ช็อตนี้ก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันยังเป็นแค่จุดเริ่มนะครับเดี๋ยวเราไปข่าวต่อไปเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังว่า น่าสนใจจะ เราควรจะต้องมองไงต่อไปสำหรับ เอ ไอ นะครับแต่ว่ามันเป็นการ confirm แล้วหัวเว่ยก็กระโดดลงมาเล่น เอ ไอ เพราะฉะนั้น คุณแค่มีโทรศัพท์หัวเว่ยคุณแค่มีไอ้ โอ เอส ของเขาอ่ะก็คล้ายๆ Android นะ Operating System เขาอ่ะข้างในก็มี เอ ไอ เรียบร้อยเลยนะ เอ ไอ ก็ฝังมาเรียบร้อยแล้วก็เอ่อนั่นแหละ Deep Learning อะไรกันต่อไปเลยนะฮะประมาณนั้น